ผักหวานเนื้อสดร่วนโหระพา เอ้า มันคือกิ๊บเก๋แท้ถั่วงอก อืม อืม โหระพาจากสวน เอ็นแก้วเปื่อยๆผักหวานจากสวนนะช่วย โหระพาสวนเจ้าของ อืม อยู่แม่นอยู่ เวลายามซดอีหยังฮ้อนๆมันสิมีแฮงยาวงิว เวลาได้ซดอะไรร้อนๆมันจะมีกำลังวังชา แล้วก็แปลเดาๆภาษาใต้ก็สิว่าได้แรงอกบ่ <laughs> ผักหวานแล้วก็ผักบุ้งลวกจ้าพี่น้อง แล้วก็วุ้นเส้น วุ้นเส้นต้มในน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะคะ กวนบ่ทันได้สวัสดีกันดอก มาที่นี่ก็สิมี มีเนื้อสดที่ร่วนแล้วนะคะ เนื้อสดรวน เอ็นแก้วตุ๋นเปื่อย ลูกชิ้นเนื้อ เห็ดหอม เอาไปสวดจุ้นพูนใบตัวหนาพวน เป็นจังใดบันอยากมากบ่อันนี้ร่วนแล้วเด้อนี่เนื้อนี่ร่วนแล้วค่ะ เห็ดหอม เอ็นแก้วไปเปื่อย อันนั่นก็เป็นเสียงเพื่อนบ้าน ตัดหญ้าแล้วแล้วกะเป่าใบไม้ออกจากบ้านแล้วก็อันหั่นตกแต่งกิ่งไม้นะคะ ปรุงรสกันค่ะ เอาสวัสดีก่อนเดี๋ยวสิลืมสวัสดีจ้าพี่น้องทักทายกับเจสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาล ทักทายวันอังคารค่ะ เอ็นแก้วตุนเปื่อยอ่ะอันพริกไทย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 เจมักพริกไทยหลายๆ <coughs> น้ำส้มกระเทียมเจียวกระเทียมเจียวนี่มักหลายๆเลยเด้พริกป่นคลิปนี้รู้สึกว่าสีดนอยู่พริกป่นน้ำตาลนิดหน่อยอิสอิสอิสอ่ะน้ำปลาไม่ใส่เพราะว่านัวมาแล้ว อันนี้ถั่วงอก ถั่วงอกโรยไป เอาไว้จั่งสิกิ๊บเก๋อยู่บ่บ่นะมันอึยอะยะไอขึ้นชายอิชก็ต้องมีเสียงเอฟเฟกต์โหระพาวิชโอ้โอ้เอาเฮียห้วยหาดกันไป โอ้ เป็นจังไดแน่นอนนี่คลิปนี้ เอานี่ โอ้ย มันก็ไอทวนทวนควนห้วยห้วยเหรอพี่น้อง ไอทวนทวนควนห้วยห้วย เอาสดซิมก่อน ซีมันกับบ่ทันละนัวแล้ว เพราะว่ามันบ่ทันได้คนเข้ากันอยู่ เออเนาะสีตอนนั้นก็สีงามแต่กินแบบนี้ไปเลยบ่ <laughs> ก่อนกินค่ะ ถั่งเช่าหนึ่งแคปซูลเพื่อสุขภาพและผิวพรรณที่ดีจากภายในสู่ภายนอกนะคะ สามสิบแคปซูลเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท ซื้อสามกระปุกแถมฟรีหนึ่ง ฮัลโหล อันนี้ <laughs> อันนี้โกเซรั่ม โกเซรั่มค่ะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ห้าสิบมิลลิลิตร เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ กันแดดก็ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเหมือนกันค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่ากันค่ะ เป็นจังไหนมื้อนี้ก็สิมาโฟกัสกับคิวเจยบ่คะ ช่วงนี้เขียนคิวเด้ ช่วงนี้เป็นมันๆ ช่วงนี้เป็นเป็นเป็นคือจะเขียนคิวอย่าเว้าหลายยายห่าง อืมคนคน
Smells good at your place.
Excuse me?
That smells very good at
Are you wanna try some? No? <laughs> Thank you. เพิ่นว่ากลิ่นหอมมากเพิ่นว่า กลิ่นหอมมาก smell good เขาเจ้าอันบ่กินเผ็ดโอ้ยโอ้ยโอ้ย อันนี้ล่ะคู่นี้ล่ะค่ะที่เจ้ยทักทายให้นั่นเพื่อนบ้านนั่น อืมน่ารักทั้งคู่ค่ะลำโพงฟังซ้าย เจ้ามาตัดหญ้าให้ คือแสบแห้งถึงน้ำมัน อืมก็สิได้ยินเสียงเขาเจ้าคุยกันนะคะ พวดพวด อืมพี่น้องมันมันแสบเลยเนี่ย ช่วยกันทำงาน อันแป้นเจจังเขาเจ้าจะด่าเดือนละสองร้อยดอลลาร์ตีเป็นเงินไทยอันค่าเงินตอนนี้เท่าไหร่บุบ่ฮู้ ยี่สิบสี่บาทบ่จ้ะ วุ้นเส้นต้นสดเหนียวนุ่มอร่อย โหระพาจากสวน เอ็นแก้วเปื่อยๆ ผักหวานจากสวนนะช่วยโหระพาสวนเจ้าของ อืม หอมหอม ลูกชิ้นเนื้อ อือหือ ลิปสติกที่ใช้ค่ะ Maybelline Super Stay Matte Ink เบอร์หนึ่งสามศูนย์ค่ะ อันนี้เป็นน้ำซุปที่เจ๊ใช้นะคะ เป็นครีมของพ่อขวัญ เป็นครีมเนื้อ อันนี้เป็นน้ำซุป เป็นแบบผงของกอสโต้ค่ะ แล้วก็วุ้นเส้นต้นสนนะคะที่ใช้ แต่ถ้าอยู่เมืองไทยนะเจ๊จะใช้เอ่อยี่ห้อฟ้าไทยเด้อ อันน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวไหมจ้ะ มันหาซื้อง่าย อยู่น้ำบ้านนอกก็มีขายจ้ะ อืม อันนี้อันตะเกียบนี่ก็ต้องมีองศาที่พอดีเด้ มันมีหลายรสนะ ซื้อมาหลายรสผสมกัน อันนี้เนื้อสด เนื้อสดรวน กินกับผักหวาน ผักหวานเนื้อสดรวนโหระพา เอ้า มันคือกิบเก๋แท้ถั่วงอก อืม อืม ได้ยินข่าวว่า ทางบ้านเฮาฝนตกเมื่อคืน อันนั้นเสียงเพื่อนบ้าน เป่าใบไม้ด้วยจ้ะ ที่นี่ต้นไม้เยอะ ค่ะ นอกจากตัดหญ้าแล้วเขาก็จะมาเป่าใบไม้ ออกจาก ออกจากทาง ทางรถทางหยังสินะ ทางรถทางหยังจ้ะ เป็นสวดจูนพูนอยู่ กินบ่เบิดเด้อ กินเบิดก็สิงึดอยู่ อืม เก็บไว้กินอีกจ้ะอืมผักหวาน มักหลาย แมงมันนี่บ่มักเด้อ อย่ามาสอหลอแสแหลเด้อแมงมัน มีแห้งยาวยิวพี่น้อง มีแห้งยาวยิวแปลว่าอย่างวะ แปลเป็นภาษากลางมีแห้งยาวยิว สดหอนๆมีแห้งยาวยิว เวลาสดอะไรร้อนๆนะคะ มันจะได้แรงอก <laughs> ได้แรงอกภาษาไทย อืม เพิ่มกำลังวังชาอยู่บ่ มันมีแห้งยาวเหนียวแม่นอยู่ เวลา ย่ำสดอีหยังห่อนๆมันสิมีแห้งยาวเหนียวเวลาได้สดอะไรร้อนๆมันจะ มีกำลังวังชา แล้วก็แปลเดาๆภาษาไทยก็สิว่าได้แรงอกบ่ หัก <laughs>